พี่น้องประชาชนครับ ก่อนที่จะพูดถึงเรื่องของแผนเหนือเมฆนะครับ วันนี้ผมอยากจะพูดถึง มี คนอยากดัง นะ คนอยากดังแล้วก็ คนที่หิวแสง อยากรับทำคดีชมพู่นะครับผมขออนุญาตไม่เอ่ยชื่อแล้วกันนะครับ คนคนนี้นะครับ เป็นคนที่ ถือว่าเป็นนักกฎหมายโซเชียลมีเดีย นะจริงๆแล้วเนี่ยจำเลยเนี่ยนายชัยพลเนี่ยนะ ควรจะเลือกคนนี้ เป็นทนายความนะเพราะว่ามันจะตรงสเปคกับ กับที่จำเลยชัยพลเนี่ย กับอีเทิร์กเนี่ยนะ ต้องการนะครับเพราะว่า บุคคลคนนี้ เป็นบุคคลที่ ที่มีการออกโซเชียลมีเดียแทบจะทุกวัน มีการไลฟ์สด นะครับ นะมีการไลฟ์สดแล้วก็เป็นคนที่ อยากทำคดีนี้มาก นะแล้วก็เป็นคนที่เอาใจ จำเลยในคดีนี้มากนะ จริงๆแล้วเนี่ย ผมเองเนี่ย ก็อยากให้เขาเป็นนะ ทนายในคดีนี้ เพราะว่า เขาประกาศเองเลยผ่านรายการทีวีช่องหนึ่งว่า เขาไม่อยากถอนตัวเขาอยากทำคดีนี้มากนะ ดังนั้นเนี่ยนะครับ ผมเองเนี่ย ถ้าไม่มีคำว่าทนายเนี่ยนำหน้านะ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าคนคนนี้ เป็นนักกฎหมายหรือเปล่าหรือเป็นทนายหรือเปล่า เพราะว่า สิ่งที่เขาพูดเนี่ยไม่ว่าจะออกไลฟ์สด ออกสื่อมวลชน หรือออกทาง เฟซบุ๊ก ออกทาง สื่อทีวีต่างๆเนี่ย นะครับ ผมไม่เข้าใจข้อกฎหมายของเขาที่เขาบรรยายให้ฟัง นะ ไม่เข้าใจเลยว่าภาษากฎหมายของเขาเนี่ยมันเหมือนภาษาชาวบ้านอะ ฟังแล้วไม่เหมือนทนายนะครับ ซึ่งแต่ละวันเนี่ยผมก็เห็นเขาทำงานอะไรมามีแต่ไลฟ์สด แล้วก็ที่สำคัญก็คือว่า คนคนนี้นะ ไม่เห็นมีผลงานอะไร ในรอบหนึ่งปีที่ผ่านมาเลยว่าเคยทำคดีไหนบ้างที่คดีดังๆเคยทำคดีอะไรไม่รู้นะ ผมก็งงเหมือนกันว่า ทนายคนนี้ ทำไมถึงอยากทำคดีชมพู่และทำไม นายชัยพลจำเลยคดีเนี้ยถึงไม่ให้โอกาสเขาทำคดี นะถึงเขาไม่ใช่คนคนโด่งดังเหมือนกับอ่าพี่อนันตชัยนะเดี๋ยวเรื่องพี่อนันตชัยเนี่ยขออนุญาตคุยด้วยนะให้ฟังด้วยนะเดี๋ยวต่อจากนี้จะคุยให้ฟัง ถึงไม่ดังเท่าพี่อนันตชัยนะ ไม่ดังเท่าทนายตั้ม แต่คนคนนี้เนี่ยก็อยู่ใน อยู่ในสื่อโซเชียลมีเดีย นะครับ ผมว่าคนคนนี้ น่าจะให้โอกาสเขาทำนะ เพราะว่า ตัว นาย ชัยพลเนี่ย บุคลิกเนี่ย นะครับที่ไม่มีทนายคนไหนเนี่ยอยู่กับเขาได้เนี่ย เพราะว่าเขาเป็นคนที่ เป็นผู้บงการคน เขามองทนายทุกคนเป็นลูกจ้าง เขาไม่ได้มองว่า ทนายทุกคนเนี่ยเป็นคนที่จะมาให้ความรู้ทางด้านกฎหมายจะให้ทุกทนายทุกคนมาเป็นที่ปรึกษากฎหมายนะครับเขามองทนายทุกคนคือลูกจ้างของเขา เขาต้องเป็นคนสั่ง ไม่ใช่ว่าทนายทุกคนจะมาสั่งเขา นะครับโดยบุคลิกของของจำเลยในคดีนี้นะ นะเอาล่ะ ผมขออนุญาตมาพูดถึงพี่อนันตชัยวันนี้ก่อนอื่นก็ต้องขอบคุณพี่อนันตชัยชัยเดชนะครับที่ วันนี้ออกมาไลฟ์สดแถลงข่าวตอนสิบโมงผมก็ได้มีโอกาสนั่งฟังจนจบนะ ก็ต้องเรียนพี่อย่างนี้นะครับว่า สิ่งที่พี่พูดนะครับในฐานะที่เราเป็นเพื่อนกัน ด้วยความเคารพกันนะพี่เป็นรุ่นพี่ผมแหละนะครับเพราะพี่เขาอายุหกสิบเอ็ดผมอายุแค่ห้าสิบสี่ย่างห้าสิบห้านะ ก็รู้จักพี่อนันตชัยมานานนะครับ พี่แกเนี่ยนะ อ่าผมจะเล่าให้ฟังว่า ถ้าแกไม่รับคดีใครก็คือไม่รับถ้าแกจะรับก็คือรับนะสิ่งที่พี่ที่พูดเมื่อเช้าเนี่ยนะครับ ว่ามีตำรวจมาขอไม่ให้พี่ทำคดี ผมอยากจะกราบเรียนพี่ด้วยความเคารพนะครับว่า ตำรวจเนี่ยที่โทรหาพี่เนี่ยผมก็ทราบว่าเป็นใครนะครับที่เขาไม่อยากให้พี่ไปทำเนี่ยคดีนะครับคดีของชมพู่เนี่ยนะครับ เพราะว่าเขาไม่อยากให้พี่ไปแปดเปื้อนสิ่งสกปรกโสโครกนะเพราะว่าที่ที่ในคดีเนี่ยนะครับ นะ พี่เป็นคนดีนะของวงการทนายความแล้วก็เป็นคนดีของของสังคม ผมไม่อยากให้พี่ไปแปดเปื้อนสิ่งสกปรกโสโครกโสมมนะ เดี๋ยวผมจะพูดให้ฟังว่าทำไมถึงไม่อยากให้พี่ไปเป็นไปเป็น ทีมทนายให้กับคดี ชมพู่นะเพราะว่า เขาเนี่ยวางหมากเอาไว้ โดยที่จะเอาพี่เนี่ยนะครับ มีการระบุอย่างชัดเจนนะ ทำไมเขาไม่เลือกเอานี่ผมพูดให้ฟังเลยทำไมเขาถึงไม่เลือก ทนายเกิดผลทำไมเขาถึงไม่เลือกทนาย รณรงค์ทำไมเขาถึงไม่เลือก อะไรนะ ทนายที่ออกสื่อนะทำไมเขาถึงไม่เลือกบุคคลเหล่านี้ทำไมเขาต้องมาเจาะจง เป็นพี่อนันตชัย อ่าทำไมเขาถึงเจาะจงมาเป็นพี่อนันตชัย เพราะว่า เรื่องฝีไม้ลายมือเนี่ย เราไม่ต้องพูดถึงอะในยุทธจักรเนี่ย นะ มันมันยังไม่มีใครเห็นสำนวนหรอกนะเพราะว่าพี่อนันตชัยเขาไม่เห็นสำนวนเขาเลยยังยังตอบไม่ได้หรอกนะครับแต่ทำไมถึงเจาะจงที่อนันตชัยชัยเดชนะก็คือ พี่ที่ผมเคารพแหละนะครับ เพราะว่ามันสามารถ เรียกเรตติ้งได้ เรียกเรตติ้งได้คือ หนึ่งถ้าคุณอนันตชัยหรือพี่อนันตชัยผมเนี่ยมาเป็น ทีมทนายให้ทั้งหมดเนี่ย จะได้เอาไปอ้างได้ไงครับว่า นี่ไง ระดับพี่อนันตชัยชัยเดชเนี่ย ยังมาเป็นทนายให้ผมเลย ดังนั้นเนี่ย ผมมั่นใจว่าผมเป็นผู้บริสุทธิ์ ผมถูกตำรวจจับเป็นแพะ นะ การรับบริจาคเงิน ของกลุ่มยูทูบเบอร์ก็ดี ของกลุ่ม เอฟ ซี ก็ดี ก็จะมีการรับบริจาคเพื่ออ้างมาเป็นค่าทนายความให้กับ พี่อนันตชัยชัยเดชผม เพราะต้องอ้างว่าหนึ่งเนื่องจากพี่อนันตชัยชัยเดชเนี่ยเป็นบุคคลที่มีชื่อเสียง อันนี้คือแผนนะครับแผนแผนประทุษกรรมนะครับ นะอันนี้พูดได้ฟังแผนประทุษกรรมของของกระบวนการเหล่านี้อันนี้เป็นเรื่องสมมุตินะสมมุติถือว่าเป็นละครแล้วกันผมเล่าละครให้ฟัง ละครลิงให้ฟังแล้วกันนะ ต้องการเรียกเรตติ้งในการ ปั่นราคา ให้มีเงินบริจาคเข้ามานะครับให้มีเงินบริจาคเข้ามา พอเงินบริจาคเข้ามา ก็จะผ่องถ่ายกันเป็น สายสาย สายนางรำก็สายหนึ่ง อันสายนางรำไม่ต้องพูดนะว่าเป็นใครรู้อยู่แล้วนะครับเดี๋ยววันที่ผมยึดทรัพย์ได้ผมยึดเดี๋ยวผมจะบอกให้ฟังเลยว่าสายสายนางรำนี่คือใครนะ นะครับ สายหนึ่งก็คือสายยูทูบเบอร์นะครับ สายหนึ่งก็สาย เครือข่ายของ นะ พวกเราเนี้ย มันจะแบ่งกันเป็นสายสายเลย เหมือนที่ มีคนคนหนึ่งพูดอ่ะ ขบวนการสิบแปดมงกุฎอ่ะนะ คนเหล่านี้ จุดมุ่งหมายเนี่ย ไม่ได้สนใจเรื่องคดีของตัวเอง นะ เพราะว่า คดีของตัวเองเนี่ย ตัวเองรู้อยู่แล้วว่าตัวเองทำอะไรผิดไม่ผิด ตัวเองรู้อยู่แล้วว่าตัวเองฆ่าเด็กไม่ฆ่าเด็ก นะครับ อันเนี้ย ตัวเองรู้อยู่แล้วตัวเองไม่ได้สนใจที่จะให้ทำคดี อยู่แล้วแต่ตัวเองสนใจคือทำอย่างไรก็ได้ที่จะหาเงินเข้ากระเป๋าของเครือข่ายของพวกตัวเองให้ได้มากที่สุด ไม่ได้สนใจว่าตัวเองเนี่ย จะเอามาสู้คดี ผมขอบคุณนะ แล้วก็ดีใจที่พี่อนันตชัยชัยเดชผมเนี่ยนะ ไม่รับทำคดีนี้ผมลุ้นแทบแย่ เพราะว่าตอนแรกผมก็มั่นใจว่าพี่อนันตชัยชัยเดชจะรับทำให้นะ เพราะพี่แกก็โอ้โหเกิดมาเยอะเกินจนเราคิดว่าต้องรับทำแน่นอนเลยในประสบการณ์เรา แต่ปรากฏว่าพี่อนันตชัยชัยเดชแกไม่รับทำ นะพอไม่รับทำเนี่ย นะครับ ผมก็ดีใจนะส่วนหนึ่ง นะครับแต่ก็อยากจะกราบเรียนพี่นะครับว่าตำรวจที่เขาไปโทรหาพี่เนี่ยนะ เขาไม่อยากให้พี่ไปแปดเปื้อนสกปรกนะครับไม่ใช่ว่าเดี๋ยวทาง เอฟ ซี ของพวกกลุ่มยูทูบเบอร์เนี่ยก็บอกว่าอันนี้ไงตำรวจกลัว นะกลัวจำเลยชนะเลยต้องไปบังคับพี่อนันตชัยเนี่ยไม่ให้รับทำคดี เดี๋ยวเข้าใจกันไปอีก ผมยืนยันนะครับว่า สิ่งที่พี่อนันตชัยได้รับข้อมูลจากตำรวจไปนะครับเป็นสิ่งที่เขาเตือนนะครับ ด้วยความรักพี่นะครับว่าอย่าไปแปดเปื้อนสิ่งสกปรกเลย นะ จำเลยนะครับหรือบุคคลที่เกี่ยวข้อง นะกระบวนการเหล่านี้ที่มีทั้งยูทูบเบอร์เนี่ย สาย dark สายโจรอะไรทั้งหลายแหล่เนี่ยนะครับ นะ มีพวก เอฟ เอฟ ซี ที่มีหมายจับนะครับ นะที่ผู้หญิงที่มีหมายจับคดีฉ้อโกงก็อยู่ในกลุ่มของกระบวนการเหล่านี้ หลายคนบางคนก็เคยมีประวัตินะครับเกี่ยวกับอาชญากรรมก็มีนะ ซึ่งเหล่านี้ ล้วนเป็นสิ่งที่ผมไม่อยากให้พี่อนันต์ชัยชัยเดชของผมเนี่ย เข้าไปยุ่งเกี่ยวนะผมบอกให้เลยว่าเข้าไปยุ่งเกี่ยว นะครับ แผนเหนือเมฆพวกนี้นะครับ ผมบอกให้เลยว่า คดีนี้มีการตรวจสอบพยานหลักฐานไปแล้วเมื่อวันที่ยี่สิบสามนะครับที่ผ่านมานะเมื่อยี่สิบสามพฤศจิกายนที่ผ่านมามีการตรวจสอบพยานหลักฐานไปแล้วนะครับ แล้วทุกคนเห็นไพ่แล้ว เห็นไพ่แล้วเนี่ยเห็นเพียงแค่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อีก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย นะครับ ไม่มีใครเห็นผมบอกแค่นั้นดีกว่าไม่มีใครเห็น ฝั่งจำเลยเนี่ยไม่มีโอกาสได้เห็น ฝั่งทนายจำเลยที่ถอนตัวไปก็ยังไม่มีโอกาสได้เห็น และผมอยากกราบเรียนพี่น้องประชาชนคนไทยทั้งประเทศนะครับว่าการถอน ตัวออกจากการเป็นทนายความทางโซเชียลมีเดียนะครับยังไม่มีผลตามกฎหมายนะครับเพราะขณะนี้เนี่ยจำเลยยังหาทนายความมาแทนนะครับคนที่ถอนตัวไปไม่ได้นะครับ ผมเรียนด้วยความเคารพว่า จำเลยในคดีนี้ ยังมีทนายความชุดเดิม เป็นทนายอยู่นะครับ จนกว่าจะถึงวันที่แปดมีนาคมครับ ศาลจังหวัดมุกดาหาร ถึงจะมีคำสั่งว่า จำเลยเนี่ย อนุญาต ให้ทนายความกลุ่มนี้ ถอนตัวหรือไม่ นะครับ และจะตั้งทนายความชุดใหม่ให้กับจำเลยหรือไม่จะเป็นทนายอาสาหรือจะเป็นทนายที่จำเลยหามาเอง ศาลจะใช้ ตรงจุดนี้ในวันที่แปดมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับพี่น้องประชาชนครับอย่าหลงประเด็นนะครับ แปดมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับ ถึงจะมีผลตามกฎหมายว่า ทนายความที่ถอนตัวไปทั้งหมดนะครับ จะมีการเปลี่ยนแปลงทนายหรือไม่นะครับขึ้นอยู่กับจำเลยยินยอมหรือไม่ถ้าจำเลยค้านนะครับ แล้วอ้างว่าทนายความที่ถอนตัวไปเนี่ยทำให้ จำเลยเสียหายนะ ตรงนี้แหละครับ ความมันจะเกิดขึ้นความบันเทิงจะเกิดขึ้น นะครับกับทนายกลุ่มนี้ กลายเป็นว่าทนายความกลุ่มนี้คือทิ้งลูกความ ซึ่งจำเลยมีสิทธิ์ที่จะไปร้องสภาทนายความนะครับถ้ามีการรับค่าจ้างไปแล้วบางส่วนนะครับ อันนี้ผมเตือนด้วยความเคารพนะว่า มันยังไม่จบนะครับ อีกประเด็นหนึ่ง ศาลจังหวัดมุกดาหารน่ะนะครับ ได้มีคำสั่งแล้วนะครับ ให้จำเลยเนี่ยและทนายจำเลยเนี่ยแก้ฟ้องในคดีละเมิด นะครับเงินจำนวน สิบจุดสาม ล้านบาท ในคดีที่พ่อแม่น้องชมพู่เนี่ยเรียกค่าเสียหายละเมิด สิบจุดสาม ล้านบาท จำเลยและทนายจำเลยเนี่ยนะครับต้องแก้คดีละเมิดภายในวันที่ สามสิบเอ็ด มกราคม สอ พันห้าร้อยหกสิบห้า นอกจากนี้ทนายจำเลยและจำเลยจะต้องส่งบัญชีรายชื่อพยาน ว่ามีการจะสืบพยานปากนี้ประเด็นไหนนะครับแล้วก็มีพยานกี่ปาก ภายในวันที่สามสิบเอ็ดมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับดังนั้นเนี่ยนะครับ จำเลยเนี่ย ยังไม่มีทนายความเพราะทนายความถอนตัวไปแล้วเนี่ย ยังไม่มีผลตามกฎหมายนะครับพี่น้องประชาชนคนไทยที่รักและเคารพทุกท่านนะครับ นะ ที่สำคัญที่สุดตอนนี้ จำเลย อ้างว่าทุนรอนเนี่ยใกล้จะหมดสตางค์แล้ว เพราะว่า ต้องมีค่าใช้จ่ายในการว่าจ้างทนายความชุดใหม่มาทำ นะ ผมก็ไม่เห็นจำเลยเดือดร้อนอาทรอะไรเลย นะเช้าตื่นมาก็เดี๋ยวนี้มีไมค์ยุคใหม่นะครับ เวลาพูดเนี่ยต้องมีเอ็กโคด้วย อย่างวันนี้ผมเห็นตอนที่ตอบโต้พี่อนันต์ชัยชัยเดชนะนะครับเขาพูดเลยอันนั้นจะใช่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 นะ พูดเหมือนกับนักร้องในอดีตนักร้องลูกทุ่งชื่อดังในอดีตเลย อันนั้นจะใช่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 นะ นะคือมันเอ็กโคเลยผมก็ไม่รู้ว่าใครเป็นคนไปซื้อไมค์ให้ โอ้โห เสียงมันเอ็กโคมากเลย ฟังแล้วดูเท่ดูมีเสน่ห์นะ แต่ผมบอกได้เลยครับพี่น้องประชาชนคนทั้งประเทศนะครับว่า คดีนี้ ไม่ว่าใครจะมาเป็นทนายความนะ ผมขอยืนยันด้วยเกียรติของผมเองว่า ยาก นะยากนะครับ นะครับยาก นะยากมากนะครับ ผมไม่ได้ให้เกียรติทนายอะไร ผมบอกว่าผมไม่ได้เกียรติทนายเดี๋ยวค่อยว่ากันไม่เป็นไร คือเนี่ย เราไม่เคยให้เกียรติทนายพวกนี้อยู่แล้วบางคนนะครับ เพราะคนพวกนี้ไม่ได้สู้กันด้วยฝีมือ ไม่ได้กันสู้ด้วยวิชาชีพนะครับ ไม่ได้สู้กันด้วย ด้วยเขาเรียกอะไร การต่อสู้คดีกันในเรื่องของใช้กฎข้อกฎหมายมาสู้กัน นะดังนั้นบางคนเนี่ยผมไม่สนใจหรอกนะ ทนายบางคนผมไม่เคยให้ราคา นะครับเพราะว่าผมไม่เห็นวันๆเขาทำหน้าที่ทนายความ ผมเห็นเขาเป็นคนว่างงานไม่เห็นมีงานการทำทนายอะไร ทนายบางคนไปตบทรัพย์เขา ทนายบางคนเนี่ยไปล้มคดียาเสพติดนะถูกออกหมายจับอย่างนี้เขาเรียกทนายเหรอครับ นะ